สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินไอติมเด้อจ้า ไอติมรสข้าวเหนียวบักม่วงจ้า พอดีเล่น เฟซบุ๊ก เลื่อนเลื่อนเลื่อนสไลด์แล้ว อุ๊ย รสนี่คือเก๋คือแปลกเอามาเฮ็ดไอติมเป็นตาแซ่บแท้ ประจวบเหมาะกับไปรับลูกอยู่โรงเรียน มีร้านขายไอติม อ้าว มีขาย <laughs> ลองซื้อมากินเบิ่งจ้า นี่ห่อเพิ่นก็เฮ็ดงามงามเด้อจ้า นี่ห่อแพ็กเกจสวยน่ากินจ้ะ มาเนาะ ซื้อมาจากโรงเรียนลูกพอดีเลย มาจ้ะมาลองซิมนำกันว่า รสข้าวเหนียวมะม่วงรสข้าวเหนียวบักม่วงบ้านเฮานี่ล่ะเนาะจ้ะถ้าเว้าเป็นภาษาอีสาน อุ๊ย สวยเด้อจ้าเฮ็ดเป็นลวดลายสวยๆ มาจ้ะมาซิมนำกัน อืม หอมจ้ะ หอมอ่ะ หอม จักหอมอิหยังเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วจ้ะ อืม หอมกลิ่นบักม่วงจ้า แต่เพิ่นบ่บอกเด้อจ้ะในถุงว่าเป็นบักม่วงสายพันธุ์อิหยัง บอกแต่ว่า รสข้าวเหนียวบักม่วง อืม แซ่บจ้ะ ขาวๆนี่เดาเอาเนาะจ้ะว่าเป็นกะทิ เหลืองๆที่เป็นลวดลายเนี่ยน่าสิเป็นบักม่วงเนาะจ้ะเอามาเฮ็ดแยม ไอติม อืมแซ่บชื่นใจจ้ะ อยู่เซเว่นคือสิมีขายเนาะจ้ะ พี่น้องลองไปซื้อมากินเบิ่งนะจ้ะแซ่บจ้ะ อืมแซ่บ ของเนสเล่จ้ะ เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะจ๊ะแต่บอก <laughs> บอกพี่น้อง อืม เย็นแขวจ้า เคี้ยวเร็วบ่ได้ ต้องค่อยๆแบบว่า กินแบบละเมียดละไมอะนะจ๊ะ อืม เอาคำใหญ่ๆ อืม แซ่บผ่านจ้ะ เข้าใจเฮ็ดเนาะ อืม แซ่บจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ขอพระเจ้าอวยพรจ้า